ของบางอย่างให้คุณปกป้องรักษา บางอย่างให้อำนาจสร้างบารมี บางอย่างให้พลังอยู่ยงคงกระพัน ทุกสิ่งล้วนอยู่ที่ความเชื่อ แล้วคุณ เชื่อไหมล่ะ
สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ ข้าวตอกพระร่วง เสริมบารมี คุ้มภัย ค้ำคูณ ข้าวตอกพระร่วง เป็นแร่ธรรมชาติที่มีขนาดเล็กไปจนใหญ่ขนาดกำปั้น ซึ่งหายากพอสมควร โดยธรรมชาติจะมีรูปทรงอย่างลูกบาศก์แต่หากนำมาเจียระไนจะมีความงดงามที่มีเสน่ห์ด้วยลวดลายธรรมชาติ บางเม็ดจะเป็นสินแร่พวกทองคำและเงิน ซึ่งเรียกว่าตอก หรือหากต่อกันก็เรียกสร้อย ปัจจุบันของค้ำคูณชนิดนี้เริ่มหาได้ยากขึ้น แต่ก็ยังพอมีให้เห็นนำมาบอกเล่า ก่อนที่จะเหลือเป็นแค่ตำนาน ของค้ำคูณนี้มาจากจังหวัดสุโขทัย เป็นสิ่งที่นับถือกันมาช้านาน คนโบราณต่างรู้จักและแสวงหามาครอบครองกันทุกคน ซึ่งเมื่อบอกว่ามาจากสุโขทัย ก็ย่อมเกี่ยวกับบุคคลสำคัญของประวัติศาสตร์สุโขทัยก็คือพระร่วง ซึ่งท่านผู้นี้เองได้เป็นผู้นำคนไทยประกาศเอกราชของชาติ สร้างบ้านแปลงเมืองได้สำเร็จ พระร่วงเป็นบุคคลผู้เป็นวีรบุรุษ เป็นผู้นำของสังคม สังคมไทยโบราณนิยมสืบต่อเรื่องราวเก่าทำนองตำนาน นิทานปรัมปรา นิทานพื้นบ้าน เป็นแบบมุกปาฐะเล่ากันปากต่อปาก ต่อมาจึงมีการจดบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษร ในบรรดาเรื่องราวเกี่ยวกับผู้นำทางวัฒนธรรม เรื่องพระร่วงเป็นเรื่องที่ถูกหยิบยกมาเล่าขาน ทั้งในฐานะผู้นำทางวัฒนธรรมตามตำนาน ฐานะวีรบุรุษผู้มีตัวตนจริงของประวัติศาสตร์ และในฐานะสัญลักษณ์ของผู้รู้และความเป็นปราชญ์เรื่องของพระร่วงมีตำนานเล่ากันมาหลายเรื่อง ซึ่งไม่ได้ระบุว่าเป็นกษัตริย์สมัยสุโขทัยพระองค์ใด พ่อขุนศรีอินทราทิตเมื่อเสด็จขึ้นครองราชสมบัติในกรุงสุโขทัยก็เรียกว่าราชวงศ์พระร่วงทำให้คนทั้งหลายเข้าใจว่าพระร่วงคงจะเริ่มตั้งแต่พ่อขุนศรีอินทราทิตเป็นต้นมา พ่อขุนรามคำแหงมหาราชที่เรียกนามในภาษาบาลีว่าโลจนราช กล่าวกันว่าเป็นพระสหายกับพระเจ้าเมงรายมหาราชที่นครเชียงใหม่ และพ่อขุนงำเมืองแห่งนครพะเยา พระนามของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนี้ ในหนังสือเก่าเรียกตามภาษามคธว่ารามราช แต่ยังมีคำที่คนทั้งหลายเรียกพระนามกษัตริย์สุโขทัยอีกคำหนึ่งว่า พระร่วง ในพงศาวดารบางฉบับกล่าวว่า พระร่วงนี้มีบุญญาภินิหาร และฤทธิเดชเลิศล้ำขนาดที่เรียกว่าวาจาสิทธิ์ แม้ในพงศาวดารของประเทศใกล้เคียง เช่น ในพงศาวดารมอญ พงศาวดารลานนาไทย ก็ยังได้กล่าวถึงพระร่วงเมืองสุโขทัยทุกวันนี้ ทุกวันนี้ยังมีสิ่งที่ออกพระนามพระร่วงด้วยหลายสิ่ง เช่น ข้าวตอกพระร่วง ปลาพระร่วง ทำนบพระร่วง หนังสือไตรภูมิพระร่วง สุภาษิตพระร่วง ปากพระร่วง ข้าวตอกพระร่วง คือแร่ชนิดหนึ่ง เป็นแร่ลิโมไนต์ คือออกไซด์ของเหล็กชนิดหนึ่ง เนื่องจากแร่นี้ไม่มีคริสตัลฟอร์ม มีลักษณะเป็นคลอไรด์จึงสามารถเกิดเป็นผลึก โดยอาศัยรูปผลึกของแร่อื่นได้ ในกรณีของข้าวตอกพระร่วงนี้ อาศัยรูปผลึกของแร่ไพไรต์จึงเรียกว่า limonite pseudomorphed after pyrite แร่นี้มีพบมากที่จังหวัดสุโขทัย พบฝังอยู่ในหินผุตามเชิงเขาพระบาทใหญ่ เมื่อทุบให้แผ่นหินผุแตก จะพบเห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยม คล้ายลูกเต๋าสีสนิมเหล็ก หรือสีน้ำตาลไหม้เล็กบ้างใหญ่บ้าง ก้อนใหญ่หน้าลาบขนาดราว 2-3 เซนติเมตร ก้อนเล็กราวครึ่งเซนติเมตร และก้อนใหญ่บางก้อนนั้นถ้าทุบให้แตกอีกก็จะแตกเป็นก้อนย่อยๆรูปสี่เหลี่ยมอีกอันเหมือนกัน แต่บางก้อนเป็นรูปสี่เหลี่ยมยาวก็มีเชื่อกันว่าเป็นของขลังและศักดิ์สิทธิ์ป้องกันอสรพิษได้ถ้าถูกแมลงมีพิษกัดต่อยให้เอาหินก้อนนั้นกดทับตรงบาดแผลจะระงับพิษได้ บางคนก็เอามาเลี่ยมทำเครื่องประดับใช้เป็นเครื่องรางแร่พระร่วงข้าวตอกพระร่วงหรือข้าวพระร่วงตามตำนานของคนโบราณเล่ากันว่าข้าวตอกพระร่วงเป็นแร่ศักดิ์สิทธิ์ ที่เกิดขึ้นในสมัยพระร่วงแห่งกรุงสุโขทัยพระร่วงท่านเป็นกษัตริย์ที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์กล่าวคือเปล่งวาจาอะไรออกไปก็จะเป็นไปตามนั้นในขณะที่ท่านได้ออกผนวดเป็นพระภิกษุสงฆ์ และได้ออกบิณฑบาตในวันออกพรรษาตักบาตรเทโว เมื่อท่านฉันอาหารเสร็จแล้วข้าวที่เหลือก้นบาตรพร้อมข้าวตอกดอกไม้ท่านได้นำไปโปรยลงบนลานวัดเขาพระบาทใหญ่ แล้วทรงอธิษฐานว่าขอให้ข้าวตอกดอกไม้นี้กลายเป็นหินชนิดหนึ่งและมีอายุยั่งยืนนานชั่วลูกชั่วหลานเมื่อใครที่ได้นำไปบูชาขอให้เจริญด้วยโภคทรัพย์นานาประการเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงผู้ใดมีข้าวตอกซึ่งท่านพระร่วงผู้ทรงบุญญาบารมีประกาศสิทธิ์ไว้ถือว่าเป็นสิริมงคลมีความสุขความเจริญด้วยโภคทรัพย์ต่างๆนอกจากนั้นยังนิยมนำมาฝนกับแผ่นกระเบื้องบดยาหยดน้ำลงไปด้วยขณะที่ฝนแล้วนำน้ำนั้นมาทาบริเวณที่ถูกพิษแมลงสัตว์กัดต่อยเป็นต้นว่าตะขาบมดแมลงป่อง ก็จะหายจากอาการเจ็บปวดอย่างน่าอัศจรรย์ยิ่งชาวบ้านนิยมนำมาดับพิษแมลงเวลาถูกต่อยจะใช้กันอย่างแพร่หลายด้วยความศรัทธาส่วนคนเฒ่าคนแก่ที่กินหมากนั้น จะนิยมนำข้าวตอกพระร่วงมาใส่ปนกับสีผึ้งทาปาก ตลับละ 1-2 เม็ด เหตุที่ทำเช่นนี้เพราะเชื่อว่ามีเมตตามหานิยมโดยเฉพาะเม็ดที่ติดกันแบบแฝดซึ่งชาวบ้านจะเรียกว่าอมกัน นิยมกันมากกว่ามีเมตตามหานิยมมากยิ่งขึ้นข้าวตอกพระร่วงเป็นที่นับถือกันมาเนิ่นนานจนเหล่าพระเกจิอาจารย์ต่างยอมรับคืออีกของค้ำของคูณที่ควรมีก่อนหาไม่ได้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องข้าวตอกพระร่วง
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่